สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้มาพอกับสาวปอบอีกคือเก่าจ้า กับบรรยากาศยามเช้าๆของวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม ปีหกหกเด้อจ้า มื้อนี้สาวปอบผ้า ลงทงลงทา มื้อนี้หาก่นปูเด้อจ้าพี่น้อง ตามทงไฮ่ทงนาจ้า มื้อนี้ตาหนาบ่ได้มานำเด้อจ้าพี่น้อง ตาหนาอยากเวียก เฮ็ดงานอยู่บ้านจ้า ไปหลุนไปติดตามกันเบิ่งจ้าว่าสิได้สิหมานบ่ ไปพี่น้อง ไปหลุนไปเบิ่งน้ำกันจ้าว่าสิได้สิหมานบ่แต่ว่ากุ้ยพี่น้อง สังเกตเด้อพี่น้องสิแนมเห็นนี่มันปลาอ้อยเด้อจ้าพี่น้อง สปอบมากนกับปูอยู่อ่านปลาอ้อยพี่น้อง ไปเบิ่งน้ำกันจ้าอุ้ยคือมาหกแต่เนาะบ้าน พอแล้วพี่น้อง พอหูมัน
พอหูมันเดี๋ยว
<laughs>
พอ พอหูมันพอหูมัน นี่ปลาอ่อยนั้นจังหุ่มดี
ยันแต่มันจับมันก็เลิกแต่อุ้ยหูสั้นจริงๆเลยบ่ะ
อือเลิกดอก
บ่เลิกดอกติ
บ่แล้วดินทรายสับ
คนถึงอยู่เนาะ
เบเบ
อุ้ยนี่เด้อุ้ยหอดล่ะ
มึงสิเลิกยัง มึงหอดกบไปจักบุบัด
ได้กบก็ดีแล้วเนาะ
บ่ว่าแล้ว
โอ้นั่นเด้นี่
โอ้ยพอแล้วน้องพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพี่น้องพอแล้ว
โอ้ย
เอาขึ้นมา
ลูกมันจะนี่ฮะ
มาขึ้นมา
เอาไหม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 
ไหนล่ะ เอามาเบิ่ง
เอาไหมเอาไหมหูใหญ่กว่านี้แม่ตัวมันหูหน่อยไป
ไหนไหนเอามาเบิ่งก่อน
นี่ดิ นี่ก็ลูกกระปู
อืมได้ตัวหนึ่งแล้วพี่น้อง
เอาพี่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 
มันมันแล้วพี่น้องมันแล้วมันแล้ว
เอาพี่เอาพี่เอาพี่ มันจะหนีเฮ้ยไง
นี่จ้า ไปดูน้ำกันอีกจ้ะพี่น้อง แต่ว่าหมองกลอุ้ยหกแกงเลยพี่น้อง น้ำปลาอ่อยว่าซั่น <laughs> เป็นทีก็หน้าเก่าเนาะ
ทีก็หน้าเก่า
เอามาปลูกอ้อยพี่น้อง
งานจะมาปลูกอ้อยใส่
ก็เลยหกแน่
เออ ก็ได้หกเลย
ไปเบิ่งน้ำกันจ้า ที่สองพี่น้อง
อุ้ย
นี่ให้
ใหญ่ตัวละหน่อย
เออ
ตัวใหญ่อยู่
นี่ให้ป่ากลไห้เด้อจ้ามื้อนี้ มากับป่าสองคน ตะนาอยากเวียกอยู่พี่น้อง เป็นหลุนเบิ่งจ้าว่าสิหมานบ่มื้อนี้หมานกบจักโตใครอยู่เนาะ
มันกบไงอยู่ในป่าอ้อยเว้ย
กลกับกลในป่าอ้อยพี่น้องบ่มีหม่องกล <laughs> วันนั้นดิ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอ้ย พอแล้วพี่น้อง เอามาโซ่มาโซ่
จำนี่ละ จำนี่ละพอดีดอง
เบิ่งล่ะ
พอดีดอง
นั่นพี่น้อง
ตัวเมียอย่างดี
ได้แล้วสองตัวตัวแม่บ่หงายท้องเบิ่งตัวแม่มันเป็นลักษณะใด
ตัวเมียแล้วเนาะ นี่ตัวเมียเป็นลักษณะนี้
นี่พี่น้อง
นี่ดูดู
นี่ก็ตัวแม่จ้ะ
นี่
มันนี่เนาะ
โอ้ยงามเหี่ยงเลย
เฮ้ย ไปลุ้นน้ำกันพี่น้อง เบิ่งป่าเพิ่นหา กับปูว่ามันหาเห็ดเนาะ ว่ามันหาเห็ดในป่าโหลด
ปลาหากระปู
<laughs> หากระปูในป่าอ้อย
โอ้แม่นดอกหน่อยตัวนี้
เห็นบ่
โอ้
เห็นบ่ เอาพี่น้อง เบิ่งยิบละ
โอ้คือทำไงบ่แม่นสิเป็นกบไงซะบ่
อุ้ยอุ้ยคือทำไงแท้ใกล้สิฮอดแล้วได้ล่ะ
เป็นสิเป็นกบไงซะบ่
สิเป็นกบไงแท้เนาะ พี่น้อง
โอ้ยสามผุนบาทนี่
โอ้อู้นั่นถึม่วนสิถึงแล้วบ่น่ะ
แม่นบ่วะ
มีบ่ล่ะ
นี่แหละเนาะหูป่านนี้
อู้อู้
ต้องมีกระปู
โอ้บัดบัดสิพอเนาะ
อือ
ลงน้ำกันสามหูพี่น้อง
สามหูพุ่นว่ะ
มากลนกับปูน้ำกันเด้อจ้าพี่น้อง
ได้แล้วตัวแม่อีก
โอ้ได้อีกแล้วพี่น้อง
ก็ดีดองเลย
ได้แล้วได้แล้ว อุ้ยตัวแม
นี่ลักษณะตัวแม่
่ เอาใส่
สามเดียว
สามแต้มแล้วพี่น้อง เอา ได้อีกแล้วพี่น้อง
นี่ตัวปูนเป็นลักษณะนี้เลยนี่
อืมตัวผู้เนาะ
นี่ตัวปูนอ่ะ ก็ต่อกันดีแต่ว่า
อืม
อันนี้
ได้สองแล้วพี่น้อง
อีก
เนื้อจิฮอดเลย นั่นนั่นเด้
อื ม
บดสับถือไหมซื้อ
สาบสวยงามคือเก่าตัวแม่อีกตัวนี้
อันนี้ตัวแม่ เอาสามแต้มพี่น้อง
พอดีเลยเว้ยกว่ากันได้บ่จ้า
ไปลุ้นน้ำกันพี่น้อง
เป็นสิครับ
เป็นไงสิมันบ่
เป็นลมๆ
ส่งคือเนาะ หูใหญ่เติบเด้ตัวนี้
โอ้โหเด้ กระปูน ตัวทอกันดีจ้ะ อย่ามาสับเด้อ บ่สับ
คือได้ยินแก๊กแก๊ก
จะจะอยู่พูดหาคือตัวตัวปูนี่
ตัวผู้เนาะ
ตัวปูก็ซ้ำกันเว้ย
อืม
โอ้กระปูยังก็ทอกันดีโอ้ย
ใครอยู่หนีบถุงมือ
เอ๊ะพุดกระปูก็ใส่ถุงมือสิละมันหนีบถุงมือ ตัวนี้แม่น บ่นี่ โอ้ยยังคือทอกันดีถือวะ
หูหนึ่งพี่น้อง แม่น
เกิดพร้อมกันคักเลย
บ่เลิกปานใดเนาะว่าแต่สิเลิกเนาะ
หือว่าสิเลิกบ่เลิกเด้
ฝนตกใส่
อือ
ตื่น
บ่เลิกเด้ เพราะมันเป็นดินสะ เป็นดินหน้าเว้ยมันปลูกอ้อยใส่ก็เลยเป็นไร่
อืม
<laughs>
แต่กี้เป็นไร่นาเด้อพี่น้อง
แต่กี้แต่กี้เป็นหน้า
ป้าเพิ่นดันปลูกอ้อย
อืม
ก็เลยเป็นไร่อ้อย
มันแหลงก็เลยเฮ็ดเป็นอ้อย แปดปีแล้วแปดต่อแล้วนี่
อืม เห็นแล้วบ่
เห็นแล้วโอ้ยตัวทอกันคักไว้กับปูก็ได้
ตัวผู้เนาะ
ตัวผู้
ได้อีกแล้วพี่น้องตัวหนึ่ง
อืม
เอาส่งหมานแล้วล่ะพี่น้อง
มันแล้วบ่ะนี่หนี ไปหาบักหอยไงในป่าบอน
<laughs> ห้ามหอยไง มันนี้หาหาหาตามทงไห้ทงหน้าก่อนพี่น้อง
<laughs>
หากลปู
วะ แขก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  โอ้ย
มวนแขกหินบ่เนาะ
บ่แขกกันกับปูก็เกิดพร้อมกันคักเนาะ
โอ้แขกกระปูโอ้ ตัวแม่เนาะ
เกิดพร้อมกันคักว่ะ
<laughs> โอ้ได้หลายเติบเด้อพี่น้องกลข้าวเดียว
โอ้ย นี่
โอ้สามหูเลยเนาะ
ตามเนาะ
ตับได้ตัวไต
มาแจ๊ก
มันสิผมติ
อืม
นั่นดิ
อืม ทับอีหลีบ่เนาะ
นั่น มันบ่ขอยว่ามันบ่เหลือแล้วเนี่ยน่ะ
จะจวนแนวนี้เนาะ
อืม
กินไปใส่ละ
บ่ฮู้มุนแล้วละ
<laughs> มุนแน่มุนแน่ฟังเสียงอะไรครับ
<laughs> เอาตัวนี้
เอาตัวนี้เอาตัวไม้ไว้เพื่อบอกมันลายหูเว้ย มุด
นี่แหละเอามา
มุดตะหน่อยเขาเอิ่น
หมดเหี่ยงหมดปวก
มุดตะหน่อย
โอ
ตัวแม่อีก้
ตัวแม่พี่น้องอ
เกิดพร้อมืกันคักเนาะ
ม อืม เอาพี่น้องหลุนหูนี่พี่น้อง หลุนหูนี่เบิ่ง มันก็สุด
ใส่หน่อยหน่อยมันก็ไปใส่ละหน่อย
หูลงไต่ตีนี่แม่นบ่หรือมันสุดบ่
ลงจังไดเนี่ยบ่มีโอ๊ะ
โอ้ย
ตัวกันหรอกเว้ย โอ้โห
<laughs> กระปูหูสุด
โอ้พูดไปพูดมากับโต๊ะกับ
เอาพี่น้อง เปลี่ยนหมองเปลี่ยนไม้เด้อพี่น้องมองหันหมุนปลาอ้อย บ่ได้หกแห้ง ออกมาตามทงไห้ทงนาลองมึงจ้ะพี่น้องกลสามบาทพี่น้อง
จ้าว่าจังได อืมสามบาทนี่
เบิ่งแน่ล่ะ
แบบงาม
ตัวเมียนี่ตัวผู้
ตัวแม่เหรอเนาะนั่น
ตัวผู้โอ้ตัวแม่โอ
แม่เหรอเนาะนั่นนั่นนั่น้เอ้ย
<laughs> มาแล้วพี่น้องก้ลสามบาท
โอ ยมาแล้วมาแล้ว อีกอู้
โอ้ยไก่ก็หมุนปลาอ้อยอยู่เนาะโอ้ยอย่ากลแห้งนะอย่ากลแห้งเด้อ
อืมไก่ก็อยู่ในป่าอ้อยอยู่ได้นี่
นั่นฮอดแล้วได้นั่นอ้าย
อิ้วเว้ยเนี่ย
นั่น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 ฮอดแล้วพี่น้อง สามบาทอีหลี
เออทอกันคักเดี๋ยววะ
โอ้ยงาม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 
ตัวผูตัวนี้ตัวผู มันตัวผูผูก็งามน่ะเห็นไหม
ใส่งามแมน
ทอกันดีคักว่ะ
เอาไปลุ้นน้ำกันพี่น้องว่าสิได้สิมานบ่แต่ว่าก็ส่งคือเด้เนาะเอาพี่น้องโอ้
คืออยู่ได้ อืมสามบาทว่ะ
มึงเด้อพี่น้องเด้อสิให้เบิ่ง
นี่นี่นี่
โอ้สามบาทสองบาทเค้รึ่งพี่น้องกล
น่ะไต่ออกมาแล ว คน แบบงามตัวแม่อีกคือเก่า
เออ งามๆเลยเอา ไปลุ้นน้ำกันพี่น้อง
เนี่ย
เอ้ยนี่พี่น้องหูหนึ่ง อุ้ยนั่นก็หูหนึ่งที่นั่นบ่มีกระปูบ่นั่น
โอ้โหนึงต่างหาก
มันเด้อหูปูโอ้ย
นั่นดิ ยี่
อุ้
เลยว่าจะได้คุดยากว่า
ยบักเด้อพี่น้องสิจกให้เบิ่ง นี่ โตโตแม่โอ้โตผู
ผูแล้วเนาะตัว้ผู
เอาหมานแล้วพี่น้องหมานแล้วอ้าว
อี แม่อีกแล้วนี่
โตตื่นแห้งว่ะอุ้ย
น่าแน่ อีแนวแนวแนวเฮ้ยโน่
เอาพี่น้อง
เอาเอา
จับขึ้นมาจับขึ้นมา
อี
โอ้ยอย่ากลเด้แต่ตื่นจำนี่อู้ตัวแม่เนาะ
ตัวแม่ตัวนี้สวยงามเฮียงว่ะ
อืม ไปหลุดน้ำกันพี่น้อง โอ้ยแต่กลจำนี่บ่ บ่โดนเนาะถ้ามันกวยมันหลายเนาะ
มาแล้วมาแล้วไปค่อยๆตัวนี้
นั่นมันหิ้วไปข้างนั้น
ตั้งรักใหม่ก่อน
ตั้งรักตั้งรัก ถึงไหวเด้ กระปูฝนตกห่ำ แม่นบ่ล่ะตัวนี้คือมีหมด
มีหมดกะซ่ามีหมดกะมีกระปูคือเก่า
แม่นบ่อุ้ย้
นั่นเด
เออนั่นพี่น้อง
นั่นนั่น
เออ
นั่น
เอาจับมา
หมดกะมีกระปูคือเก่า
ปูคือบ่ครบขาขาไปใส่เบิด ขาเสีย
ขาไปใส่ ยังสองขาว่ะ
เออ
ดู เบิ่งสินับหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ด
โหครบแปดเนาะ
เอางวดที่มา
เสีย เสีย เสียขาหนึ่งเนาะ
เจ็ดขาเหลือเจ็ดขา
ไปลุ้นน้ำกันพี่น้องว่าสิได้สิมันบ่ พี่น้องพออยู่ละ
ปล่อยอีกแล้ว
อันเสียมกับตากล่องไปน้ำกันบ่ได้พี่น้องยันถึกดามเสียมกับปานนั้น
นั่นถึงนั่นนั่น
นั่นนั่นพอแล้วพี่น้องคนสามบาท
นั่น สองบาทนะ
โอ
โอเค้บ่
ย หอดสิมันเนาะโอ้ย
อืม ขึ้นมา
อ่ะได้ขึ้นมาแน่ละพี่น้องมึงเด้อ
อืม
อ่าน
เดี๋ยวเด้อ พอหูพอโตเลย
พอหูก็ต้องพอโตแล้วเนาะ
เออเพราะว่ามันตื่น
นั่นสิฮอดแล้ว
มันตื่นแห้งว่ะ
โอ้นั่นเห็นแล้วเห็นแล้วเด้อพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่ง
นั่นนี่นี่ โอ้
อย่าอาปากแห้งกันติล่ะ
กระปูยังคือโตทอกันดีแท้วะ โอ้สวยงามแม่
แม่น โอ้พอดีดองเนาะ
พอดีติ
ตัวแม่เด้อพี่น้อง
พอดีเลย
แม่นตัวแม่
แม่นตัวแม่
น่ะ
พอดีพอดี
มีได้หูนึงบ่เอาบ่
พอดีใส่
กลางกัน น่ะพอละโอ้ยโตคน
ลูกมัน
บ่เอาดอก
เอาไว้ไม่ไงก็จะ
ตัวหน่อยหู
ติดน้อย
ไปหลุนหูไหมพี่น้อง ในคนเลี้ยงมันสิเสีย สุดละ
แม่
อ่ะพี่น้องอยู่ไก่ทางเด้อพี่น้องหากินเลาะทาง พ่อละพี่น้องก้นจักบาทละนี่
จี้จากบาท
มันสิสองบาททนบ่
สองบาทเพิ่ง
วัดในหอดทายจอดพี่น้องพ่อละกระปู
โอ้
ยอดได้ยอดมันพี่น้อง ไปขึ้นมาแน่ละจ้ะ
เนี่ยไปที่พ่อดองแล้ว
พี่น้อง
ตก
มาเบิ่งหู กูน่ะเด้โอ
เห็นบ่น่ะ
้
เนี่ยมันจุดปูดอยู่นี่เห็นไหม
โอ้ ยพอกลแหม
เอ้ยปวดเนาะมา
แดดแห้งเด้อพี่น้อง
อืม
กระปูจ้ะ
ปูยังจังอ่ะ
อืม
ได้อีเว้ย ดูดองอีดี
ได้ดองได้ดอง ไปบุญน้ำกันอีก พี่น้อง อะ หาไปเรื่อยๆพี่น้อง หากับปูตามทงไห้ทงหน้าเด้อพี่น้อง ก็สิแดดแน่พี่น้องมื้อนี้ นี่แม่นบ่นี่ควายมัน แม่นแม่นควายแม่นบ่
กล้วยแม่มันกล้วยหยังวะโตเบิ่ง
จังว่าว่า
โตเบิ่งกันนะ
โศกเบิ่งเบิ่งเพื่อมันแม่น
มันโหกับกล้วยกับปูบ่
เอาพี่น้อง
คือกันคือกันอื้ม
โอ มีอยู่มีอยู่
นั่นเด้
โอ้นั่นเห็นแล้วพี่น้อง
เนี่ย ใจงาม่ๆอืม
นั น เออมันแล้วพี่น้องมันแล้ว
ก็ทอกันดีพี่เนาะ
แม่ วันใส่เดียวกันเลย
กระปูเกิดพร้อมกันค่ะ
อะพี่น้อง อุ้ย
อืม
อุ้ย หูแบบใหญ่ ตัวปูใส่คือบ่เห็น
อยู่นี่ละ
อันเดอันเดอันเด
โอ้ย <laughs> อิ้วเว้ย ไปใจล่ะออกมาที่ล่ะ
ฮั่น
อ้าวตัวทอกันที่เก่า
อ้าวได้แล้วพี่น้อง มันคือเก่าจากคนมัน
มีแผลอีกที่เก่า
สร้างมันห่อไปล้างดองเอา
เฮะควักเหรอ เอ้า ใจไปทางไหน เห็นมันมาทาง
เห็นแล้วบ่
นี่เนาะ
โอ้ <laughs> กระปูมิตรรุ่นนี่เด้อพี่น้อง
รุ่นดองเว้ย
เอ้า
รุ่นดองรุ่นดอง
รุ่นดอง
เออ ใช่ละ
พี่น้องไปเบิ่งน้ำกันจ้ะ มันเป็นอันขี้ดินเหนียวเนาะอันเป็นโจกบ่ได้เนาะ
แม่นเพิ่นโจกบ่ได้ที่เลย
มันยันใหม่บาดขุดหูไปทางนั้นนะบ่แม่น
ผอมเนี่ย
บ่
นี่ดิ ผู้รู้อยู่นี่
โอ้
นี่เพิ่นขี้หินที่ละเว้ยเพิ่นไปบ่ได้
เดี๋ยว น่านอู้ตัวใหญ่เติบอยู่เด้อพี่น้องตัวนี้
โอ้ย งามเฮียงเว้ยตัวนี้
อืม
ก็เอิ้นกระปูหิน
กระปูหินกระปูน่ะ
เนี่ย ปูน่ะร้อยเปอร์เซ็นต์
ได้ขึ้นมาแน่ละพี่น้อง อะคนปูน้ำกันพี่น้องอู้ยหูใหญ่แต่ละ สิถึงแล้วได้นั่นนั่นได้ฮอดละ ฮอดแล้ว กวดขึ้นมานำ
ใจมันกินแล้วบ่ อืม
จังว่า สุดซื่อๆบ่หูกี่ตัว
มันขึ้นมันขึ้นแล้วบ่เนาะ
หูกระปูมี กระปูตัว
ทำบ่พอนี่
ฮะ
ใช่ละ โอ้ยหนูใส่
ซับบ่
โอ้ย
บ่จะเจาะลง
เจ้าลูกกระจับเลยเว้ย
ซับโลด
เว้ย
คนละหู
เอ้ยมันก็มาหากันหน่อย มันไปหากัน
นั่นน่ะคนละหูเอ้ยนี่ตัวหนึงต่างหาก
ตัวนี้ต่างหากนี่นี่
นั่นเออ
ยังอีกตัวนึง
ยังอีกตัวหนึงพี่น้อง
หืมในลายตัวเลย ไปใส่ อ๊บ
ซับแม่นบ่
ออกเบิด
ว้าย
บ่เลี้ยพ่อขาบัดเลี้ยสี่ขา
เหลือ
<laughs>
เหลือเหลือครึ่งหนึ่งเนาะ
เลี้ยเครื่องหนึ่งว่าข้างนี้ออกเบิดเลยว่ะ
เอา เอาคือเก่า
<laughs> อีเว้ย
เอา กลไปเรื่อยๆเด้อพี่น้อง
แม่
ได้แล้วบ่
มาหาแต่เดือดดิ
มันก็พอกลอยู่เนาะถ้ามันตื่นถ้ามันมีขวย
แม่น ถ้ามัน ถ้ามันมีหูก็อาหารดีหน่อย
เด้อพี่น้อง ก้นข้าวเดียวพี่น้อง
ตัวนี้ยังเบิดสุขาอยู่
เออ <laughs> ครบอยู่เนาะ
ครบอยู่ ตรงนั้นที่เดียวสี่ขานี่
กลไปเรื่อยๆเด้อพี่น้อง พอได้เล็บอยู่พี่น้อง
เล่นอยู่ว่ามันไป
มองฝนตกนั่นเขาเจ้ามาอันจกเอาเบิดเนาะ
แม่น
เหลือเพิ่น
เดี๋ยวเพิ่นดิ
นี่คือเลิกแท้
มาเลิกดอกให้เพิ่นเลย โอ้ยมีหมดเลยใช่ปะ
อืมขี้หินอืม
ขี้หินเลย
มันกลบ่ได้นะขี้หินนี่เด้อบาด บ่เอา เอา กลจะข้าวกับเมื่อพี่น้อง อยู่ดนบ่ได้แดดแห้งนานี่
เดือด
<laughs> แดดแห้ง
อันนี้ได้โฮมซื้อได้นี่โอ้นี่เด็กน้อย้
อู้น่ะเด้อุ ยเห็นล่ะ
นี่
โอ้บ่เลิก
เอ้าเกิด
ได้พอได้ดองอยู่พี่น้อง
เกิดพร้อมกันคักดีว่ะ
อืมใส่เดียวกันเบิดเลยเนาะกระปู
แม่น
พี่น้องอีกหูหนึง กลมาถมหูล่างไว้ มีกบซะเลยเนาะอุ้ยหูใหญ่แฮง
ก็เป็นกบง่ายสิล่ะวะ
กบหูติ
ฮะ
อยากไล่หูในเด้อพี่น้อง
ฮะ
รถเขาเจ้า แก่ดิน พอแล้วบ่
พอแล้วเนาะ
โอ้ตัวใหญ่ได้บางส่ง
ครบบ่เนาะตัวนี้
ครบบ่
ขาครบบ่เนาะ
ครบอยู่ดอก
มันกี่เห็นเลยพี่น้อง มันกี่เห็นมันได้จกยาก
โอ้ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้
โอ้ตัวนี้ที่คือกว่าหมู่ว่ะ
โอ้ขาครบโอ้หลังหลังเสียเนาะ
ครบบ่ ครบอยู่แต่ เบิ่ง
<laughs> ครบ โอ้
งามจังงาม
แม่นตูแม่
เป็นไงล่ะ
ปูแม่แหล่พี่น้อง
โอ้ยงามแฮงแต่
โอ้ย
สร้างสร้างได้แล้วเนาะ
มือหูเขากดข้าวเดียว
สร้างพวกหานมาจกเอาเบิดนี่จ้ะ
กระจกนี่ก่อนเนาะ
น่ะ
บ่หูว่าปูมีแล้วอยู่นี่
แม่นแล้ว น่ะเห็นบ่
อืม ได้มาอยู่แล้วพี่น้องตัวนึง
เกิดพร้อมกันคักกับปูก็ได้ อุ้ยได้หลายตัวอีตัวนั้น
อืมได้หลายเติบแล้ว ขนาดก้นเล่นๆเด้แต่ว่าก้นอีหลีบ่ได้หลายกว่านี้
เออ
นั่นหอดได้เด้นั่นนั่น
หอดแล้วเนาะนี่ โอ้
เออเดี๋ยวสิจับมึง
นั่น เห็นบ่
โอ้ยตัวนี้ ตัวน้อยๆเอาคือเก่า
แม่คือเก่า คือเก่า
ฮะ
โอ้ยอยู่ไส
หูอยู่ไส บ่เห็นหูบ่
คือจะมาเป็นวันอยู่
เออ
คือบ่เห็น อ้อไปไสเอาบ่เห็นได้เนาะ
บ่เห็นบ่
บ่
บ่เห็นเอาหูไหม มันก็จะมันเป็นวันไงนั่นดิ
นั่นตัวละ
นั่น
อือ
อะ
หือ
เดี๋ยวคนกลนกับปูเลยพี่น้อง
สองหูหน่อยอยู่นำกันบ่
สองหูบ่ ส่งสิได้สิมันสิคืออยู่พี่น้อง ได้เลยเนาะ
ไปแล้ว
กลนข้าวเดียวพี่น้อง
นะคะ
โอ้นั่นเด้เห็นเด้เห็นล่ะ โอ้
อือ
ตื่นเนาะ
ดินทรายที่ละเว้ย
อืม
งามจังนะ
เหลืองหุ้ยเนาะ นี่ถุงมือ ไปลุ้นน้ำกันพี่น้อง อะ เปลี่ยนหม่องเปลี่ยนไม้ไปเรื่อยๆพี่น้อง
น่ะเห็นบ่
แต่ถ้ามีขวยนี่บ่ยากเนาะคนข้าวเดียวสองบาทสามบาทก็
บ่เลิกแม่พอ
ก็เห็นโตกับปูแล้วพี่น้อง แต่ว่าขวยบ่ค่อยมีจ้ะ
เขาไปจกเอา
หูเพิ่นน่ะพี่น้องบ่ค่อยมี
เขามาจกเอาฝนตกว่าหั่น
แมนเขาเจ้ามากลเอาวังมาจกเอาวังฝนตกเนาะ
อือ นี่
แต่ว่าซ้ำสิเอากินกะพอได้อยู่พี่น้อง พอได้ปนอยู่เหลียวแรงไว้เนาะ
แม่น อุ้ย
เอาอีกไว้หนึ่งพี่น้อง หอดไว้เนาะ
มันมีกล้วยก็สิขุดม่วนไว้หน่อย
แม่น
บ่เลิกกอว่าน่ะ
พอกลเนี้ยเนาะ
มันเข้าสิลูก
มันบ่ลดปานใด
โอ้ก็งามจังนะ ก็ดีก็ดี
อืมพี่น้อง ปูกำลังกินแสบเด้อจ้ะเป็นปูอ่อนแต่ว่ามันเนาะหนานี้เนาะ
มันแหละ
น้ำมันสิเต็มท้องเด้อพี่น้อง
อือ
อ๋
อย่าว่าสับขาดเครื่องอีกเด้อ
อย่า
ไปใส่ละสู้หน่อย
สุดซื่อๆบ่บ่
ว่ามันเป็นสับของ
กดปีกมั้ง
ไปใส่ โอ้ย
สุดไปซื่อๆนะ
โอ้ยพุ่นดิ
โอ้ โอ้ โอ้นั่นเห็นแล้วจะสาแพงเด้อ เห็นแล้วเห็นแล้วเออ
เห็นแล้วบ่
เห็นแล้ว <laughs> รุ่นรุ่นย่านขาปูเสียพี่น้อง
มันยังครบ
โอ้ยเด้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 เห็นแล้วเห็นแล้วนั่นเด้
มันยังครบ
เอ อนั่น
เว้ย
รุ่นขาปูเสียพี่น้อง
ที่ว่ายังครบเบิดตั้งแต่ตาเนี่ย
อ่า ฮะกลปูน้ำกันพี่น้อง
จำสิออมจำสิ ดอง
เนียนไปออมเจกบเนาะ หากบไงมาใส่พี่น้อง
หากบไงมาใส่
หากบไงมาใส่
มันจะก็ที่ล่างโอ้ย
เบาละกะไปหากบไงจะเก่าเนาะ
เนี่ย
เดี๋ยวสิพาไปหากบไงมองมองเคยเอาพี่น้อง
หากบไงมาใส่แล้วบ้าน
หากบไงมาใส่
หยอดโอ้ยน้อย
เผื่อมันหมาน ฮะ เนียนโอ้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย อาหารอีสานบ้านเฮาอ้อมกบใส่กระปูแล้ว
แต่ว่ามีหมองอยู่ได้เนาะ
นี่เลยเนาะ
เฮ้ยเดี๋ยวสิพาไปเอากบไงพี่น้องก้นก็ได้ก้นละมันพี่น้อง ส่วนว่าไปหากบไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพราะว่า
มันบ่เลิกเลยมันพูดง่ายที่เนาะ
ก้นง่าย มันบ่เลย
กิน
โอ้
เฮ้ย
แต่มีกบหูกบ
หากบไงอ้อมใส่กระปูกันโอ้ย
นั่นคือปัวปัว
หักไม่หักไม่
หางใหม่วะ แล้วแต่ตัวปู
ตก
โอ้เนี่ยเด้
สวยแห้ง
เอาพี่น้อง นั่น
อาหารอีสานบ้านเฮาก็อ้อมกบใส่กระปู
แมน
นี่วะ
ไปพาไปหากบไงบ้านพี่น้อง เอาว่าสิไปก็ยังผอบเรื่อยๆอยู่พี่น้องหูกับปูก็ได้ ผู้คนกับมันขนาดเนาะ มันตื่นเนาะ
คนก็บ่เคยปนกระปูอีเพียงแล้วก็
<laughs> ครั้งแรก
ตื่นเว้ยบ่เคยเสีย
มันตื่นโผดอีหลีเลยตื่นอีหลีพี่น้องเป็นดินทรายน้ำกับพะนะ
โอ้ได้หลายหนูยังสิม่วนนั่นว้า
ฮั่น พอแล้วพอแล้ว อืม
ปูงามจัง
ฮะ กับปูก็ได้หลายเติบเลยพี่น้องได้อ้อมแล้วล่ะ
อ้อมเลย
แมน ไปหลุนไปติดตามมึงพี่น้อง สิได้สิมันบ่อ่ะเพิ่นพ่ออีกแล้วพี่น้อง เพิ่นว่าลองอีกก่อนเพิ่นว่าเอา
นี่
โอ้ยเด้เด้โอ้ เห็นแล้วพี่น้อง
นั่น
นั่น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 เห็นแล้วเห็นแล้ว เยี่ยม
เออ
โอ้ยสัตว์สิมันเนาะ
ไม่เนี่ย
นั่นหูหนึ่งพี่น้องปูหูปู
ม่วนใส่ดินกุดนี่แล้วอย่า
ผู้กลกับมันมัน เนียน
พอแล้วก็หน่อยเป็นตามอังตัง
เจ้า สิหอดแล้วนั่น
นี่
เนียนบ่
มันหยดอยู่
ยังยังยัง เออนี่ดิพอแล้ว
อืม
นั่นพอแล้ว
อืมเดี๋ยวออมอีดีเว้ย
เดี๋ยวอ้อมเดี๋ยวอ้อม
เดี๋ยวออมอีดีเว้ยน่ะ
ส่งคือ
ส่งคือส่งคือ
นั่นส่งคือแล้ว เอาขึ้นมามึง
งามไหมตัวนี้
นั่น
จับแม่นทีละสอง
จับเทละสองเลยนะ <laughs> เอาเทละสองตัว
แม่นทีละสอง
ไป หากบไงพี่น้อง
ไปหาก็ง่ายเด้อบันเด้อ
เปลี่ยนหมองเปลี่ยนบอลจ้ะ ไปดุนเบิ่งว่าสิได้กบไงบ่หมื้อนี้ แต่ว่า ว่าแม่น บ่ผ่านแล้วเนาะกบไงเนาะ
บ่บ่ผาดดอก
โอ้ยมันเคยมีกูปีเด้
ได้กับปูแล้วก็ไปหากบใส่ที่
ไปพี่น้อง ไปลุ้นน้ำกันจ้าว่าสิได้สิมาอีกบ่กบไง
น้อยพ่อกบไงแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว อุ้ยหมองเดียวพี่น้อง
อุ้ย กบไงพี่น้อง
มองเดียวพี่น้องมองเดียว โอ้ย
อืม
ตายตายเอาลงอีกลงอีกไม่เห็นหุง
เรื่องนะ
เด็ดโอ้ได้แล้วพี่น้องได้แล้วได้แล้ว
กบไงกบไง
หักขาใจกู
ตัวนี้ยังตัวนี้
โตแบบไง เอาเอากดเต้นกดเต้นทั้งนั้น
ไปใส่มา
กบออกคู่ พี่น้องพี่น้องพี่พี่พี่ ไป โอ้ยได้สามโตสามแต้มพี่น้อง พอแล้วพี่น้องกบไง
โอ้อ้าวพอแล้วน้อยน้อยน้อยก็พอแล้ว
เอาเอาเอา ได้อีกแล้วพี่น้อง
คุณ ได้อีกแล้ว
เฮ้ย มันมันเลยพี่น้อง เอา สำหรับคลิปวันที่ยี่สิบสามมกราคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้อง สาวป๊อบคงสิได้ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี่ละจ้ะ จังได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องเลาะป่ากับตาหนาไว้นะไม่ได้อจ้า